หลายปีมาแล้ว ก็ได้แนวทางที่พระอาจารย์ได้นำทาง ที่จริงการเป็นพระวิทยากรก็ไม่ได้ตั้งใจโยม พระอาจารย์ใหญ่ท่านให้ค้นคว้าแต่ละเมืองบ้าง ยื่นให้ยื่นไมค์ให้ฟังยื่นไมค์ให้พูดแต่ละเมืองบ้าง พูดไปพูดมาก็เลยต้องค้นคว้าอย่างนะ ก็ศึกษามาเรื่อยๆโยมที่จริงเรื่องราวของพุทธศาสนามีรายละเอียดเยอะมาก นะเราควรจะค้นคว้าเป็นแนวทางให้มาก ไปต่อยอด อย่างเช่นที่พุทธคยานี้อย่าง คำว่าคยานี่ก็หลายความหมาย เป็นชื่อท่าน้ำก็ได้ เป็นชื่อเมืองก็ได้ หรือมาจากคยาศีรษะหมายความว่าศีรษะพญาช้างก็ได้ อ่าก็คือพระเจ้าเคยเกิดเป็นพญาช้างอยู่ที่คยาอยู่ คชาแปลว่าช้าง ได้เลี้ยงดู แม่ที่ตาบอด ต่อมาพระเจ้าพาราณสีช้างทรงของพระองค์ล้มลง ก็ไปเจอช้างมงคลตัวนี้ เลยจับมาที่พาราณสี พอให้อาหารพระโพธิสัตว์ไม่กินอะไรโยม พอนึกถึงแม่ที่ตาบอด ไม่รู้จะตกเหวเข้าป่าลึกยังไงไม่รู้ ก็เลยไม่ไม่ไม่กินอาหารเลยโยม พระเจ้าพาราณสีก็แปลกใจว่าทำไมช้างนี้ให้อะไรกล่อมก็แล้วอะไรก็ไม่กินโยม ก็เลยบอกความจริงว่านึกถึงมารดาที่ที่ตาบอดอยู่ พระเจ้าพาราณสีก็เห็นใจก็เลย นำมาส่งที่คยาโยม ท่านก็ เอาอาหารมาให้แม่ด้วย พระโพธิสัตว์ก็เอางวงสูบน้ำไปพ่นที่แม่ แม่ก็บอกว่าโอ้ฝนอะไรมาตกต้องนอกฤดูกาล ไม่รู้ลูกชายเราหายไปไหนอะไรเงี้ย ก็ท่านได้บอกว่า อ่าลูกมาหาแม่แล้วอย่างเงี้ย แม่ก็ดีใจนะ ต่อมาก็พระเจ้าพาราณสีก็ช่วยบำรุง ให้อาหารการกินจนกระทั่งเลี้ยงแม่ที่ตาบอดแล้วก็แม่ก็ไม่นานแม่ก็เสียชีวิต พระโพธิสัตว์ก็เลยต้องไปรับใช้พระเจ้าพาราณสีที่พบที่เมืองพาราณสีอยู่ ก็เลยเป็นที่มาของคยาศีรษะ ศีรษะของ พญาช้าง ก็เลยเรียกคยา ความหมายมันมีหลายอย่างอย่างนะ ความหมายก็บอกว่า บางตำราก็บอกว่า เป็นการที่เสด็จไปแล้วจะไม่ย้อนกลับมาอีกอะไรทำนองนี้ ตรงนี้ก็เป็นพรหมิบาล สมัยที่กลิงคะชาดก สมัยพระเจ้าเกิดเป็นอมาตย์โยม พอช้างทรงของพระเจ้าจักรพรรดิเป็นเขาเรียกว่าช้างแก้วมันมีอานุภาพมากโยม ใส่ช้างเข้าที่นี่นะ ช้างไม่กล้าเข้าปริมณฑล เออใส่ยังไงเอาขอแก้วสับก็ไม่ ไม่ยอมเข้าเขตปริมณฑลตรงนี้ พระโพธิสัตว์ของเราเกิดเป็นอมาตย์ดูภูมิบาลโยมดูเกี่ยวกับ สมัยนี้เขาเรียกว่าดูฮวงจุ้ยนะ เออมันเป็นศาสตร์ศาสตร์หนึ่งบอกโอ้หญ้าแถวนี้มันเวียนปัทักษิณโยมมันเวียนขวา แสดงว่าเป็นชัยภูมิที่พระผู้มีพระเจ้าองค์มาตรัสรู้ที่นี่ ช้างทรงช้างแก้วของพระพระเจ้าจักรพรรดิกลิงคะไม่กล้าเข้า เออ พระเจ้าตรัสว่าพระอานนท์ไม่ใช่จะบูชาตถาคตเฉพาะในชาตินี้นะ ชาติที่เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิชื่อว่ากลิงคะก็นำเกวียนหกร้อยเล่มเกวียนบูชาด้วยดอกไม้ของหอมที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ มาบูชา พระองค์ก็เลยแสดงเรื่องกลิงคชาดก ก็เลยสรุปนิทานชาดกว่า พระเจ้ากลิงคะในครั้งนั้นก็คือพระอานนท์ในครั้งนี้ส่วนอมาตย์คนนั้นก็คือเราตถาคต พระเจ้าเคยเกิดเป็นมาดูภูมิบาลหมายว่าสถานที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์จะต้องมาตรัสรู้ที่นี่โยม ไม่ใช่ในภัทรกัปนี้นะโยม ทุกพระองค์เลยนะ เนี่ยตรงนี้ที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์เรียกว่าปัทวินาภิมณฑล สะดือโลก ก็คือแม้แต่โลกจะทำลายด้วยน้ำก็ตามที่นี่จะ จะจะท่วมช้าที่สุด เมื่อเมื่อน้ำมันแห้งงวดตรงนี้ก็จะโผล่ขึ้น เป็นเป็นสถานที่มั่นคง วชิระอาจ แม้ฟ้าจะผ่าสักร้อยครั้งตรงนี้ก็ไม่หวั่นไหว นะพระเจ้าจึงมาตรัสรู้ที่นี่โยม ส่วนต้นไม้ไม่เป็นประมาณโยม จะเป็นต้นกากระทิงต้นแคฝอยต้นมะเดื่อต้นมะขามป้อมต้นไทรต้นสาระต้นเกตได้หมด พอตรัสรู้เรียกว่าโพธิ คำว่าโพธิหมายถึงต้นไม้ก็ได้หมายถึงสัพพัญญุตญาณก็ได้หมายถึงโพธิญาณของพระเจ้าก็ได้ ทุกพระองค์จะต้องมาตรัสรู้ที่นี่ไม่ทรงละเว้น แม้แต่พระศรีอาริยเมตไตรก็จะมาที่นี่เหมือนกัน แต่อีกนาน แผ่นดินจะต้องสูงไปหนึ่งคาว อ่าแผ่นดิน หนึ่งโยชน์ กับอีกประมาณสักสามคาวุตก็น่าจะร่วม อ่า ยี่สิบกว่ากิโล แผ่นดินต้องสูงขึ้น แต่เป็นที่น่าภาคภูมิใจโยมนะ พอครบ ห้าพัน ปีโยมพระบรมสารีริกธาตุ จะมารวมกันที่นี่ อ่า พระอาจารย์คงจะเล่าให้ฟัง เพราะว่าพระบรมสารีริกธาตุของเจ้ามนุษย์สมัยนู้นก็จะไขลงแล้ว อายุอาจจะเหลือประมาณสักห้าสิบปี คาถาบาทหนึ่งก็ไม่มีใครจำได้แล้ว ลิงคเพศก็จะหมดไปแล้ว ก็จะไม่สนใจอะไรแล้ว คราวนี้พระบรมสารีริกธาตุก็ไม่มีใครบูชา คราวนี้ไม่ว่าจะอยู่เทวโลกพรหมโลกมนุษยโลกเกาะสิงหน จะมารวมกันที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์อีกครั้งหนึ่งเทวดาเท่านั้นจะเห็นโยม มนุษย์จะไม่เห็นแล้ว เพราะว่าอายุน้อยแล้วกิเลสมันก็เยอะ รองรับพระสัทธรรมไม่ได้ ในคัมภีร์ก็ไม่ได้บอกว่าแสดงธรรมนะ แต่มาว่าการเกิดขึ้นของพระเจ้าพวกเราได้ประโยชน์ พระเจ้านำมาซึ่งเกื้อกูลสัตว์โลก เป็นไปเพื่อเกื้อกูลเพื่อยังประโยชน์ให้สำเร็จแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นการเกิดขึ้นของเจ้านี่จะต้อง เราจะต้องได้ได้ประโยชน์ แล้วยุคนั้นมีแต่เทวดาเท่านั้นที่เห็นพระพุทธเจ้า แล้วก็นำสักการะ ของที่เป็นทิพย์มาบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่ แต่อาจจะยกขึ้นไตรลักษณ์อาจจะบรรลุก่อนตอนนั้นก็ได้นะ เราก็ คงจะไม่ไปที่อื่นก่อน มาถ้าเราได้มีโอกาสมีบุญก็อธิษฐานไว้โยมนะเป็นทัศนานุตริยะ การเห็นที่ประเสริฐที่สุดเนี่ยนะ จะได้เห็นพระพุทธเจ้าแล้วก็เตโชธาตุก็จะลุกไหม้ เป็นถ้าพระบรมสารีริกธาตุเหลือเท่าไหร่ ไฟธาตุก็จะเหลือเท่านั้น ก็จะดับพร้อมกันก็สิ้นศาสนายุกาลของพระเจ้าของเรา คราวนี้โลกก็จะมืดบอดอีกนานเลยนะนี่ จนกว่าพระศรีอริยเมตไตรจะอุบัติเกิดขึ้น อายุคนก็จะไขขึ้นเป็นอสงไขยก็จะลดมาเหลือแปดหมื่นปี แผ่นดินก็จะสูงไปประมาณ โยชน์กว่าๆกว่ากว่าพระเจ้าพระศรีอานจะมา เพราะนั้นก็อีกอีกพระองค์หนึ่งในภัททกัปนี้นะ ก็เรียกว่า ภัททกัปกับที่อุดมสมบูรณ์ กับที่อุดมสมบูรณ์ พุทธปาโทจะทุลโภการอุบัติเกิดขึ้นของเจ้าหาได้ยากยัง หาได้ยากเหมือนกับบุปผังอุทุมพลังยถาความว่าเหมือนดอกที่มีในต้นมะเดื่อ บางครั้งก็มีดอก บางครั้งก็ไม่มีดอกต้นมะเดื่อนะ เหมือนกับการอุบัติเกิดขึ้นของพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่าง บางครั้งก็เรียกสุญญกัป กับที่ว่างจากพระเจ้ามาตรัสรู้ บางครั้งก็เรียกอสุญญกัป กับที่ไม่ว่างจากพระเจ้ามาตรัสรู้อย่างอย่างเช่นกัปนี้เรียกว่า ภัททกัปกับที่อุดมสมบูรณ์มีพระเจ้ามาตรัสรู้ห้าพระองค์อย่าง ยังเหลืออีกหนึ่งพระองค์นั้นพระศรีอริยเมตไตรถ้าเรามีบุญหนักสักใหญ่น่าจะพบนะ เราก็ไม่รู้อนาคตแต่เราก็จัดว่า เป็นผู้ที่มั่นคงอยู่มั่นคงในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วศีลด้วยเป็นห่วงแห่งบุญ เราก็สั่งสมบุญทุกประการเหมือน ข้อความในอปทานโยมพระสันจิตจะเถระโยม ท่านนำดอกโกสมมาบูชาต้นพระศรีมหาโพธิ์ แล้วก็กล่าวว่าพระผู้มีพระเจ้าหลุดพ้นแล้วจะให้ผู้อื่นหลุดพ้นตาม พระผู้มีพระเจ้าสงบเย็นแล้วจะให้ผู้อื่นสงบเย็นตาม บูชาต้นพระศรีมหาโพธิ์อย่างนี้โยม เก้าสิบเอ็ดกับไม่ไปทุกขติเลยนะท่องเที่ยวอยู่ในสุคติภูมิตลอด มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติตลอดเก้าสิบเอ็ดกับจนกระทั่งกับสุดท้ายท่านมาเกิดเป็นพระภิกษุได้บวชแล้วก็เข้านิพพานไปแล้ว อีกอีกรูปหนึ่งก็ ชื่อว่าพระ โพธิอุปทายิกะเถระ ท่านท่านเป็นคนตีตะโพนในในเมื่อร้อยสิบแปดกัปที่แล้ว เป็นคนตีตะโพนแล้วก็มาบูชาบำรุงต้นพระศรีมหาโพธิ์ บำรุงเช้ากลางวันเย็น ตีตะโพนนะโยมนะที่เมืองรามวดีน่าจะเป็นพาราณสีแล้วท่านมาไหว้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ดูแลต้นพระศรีมหาโพธิ์เช้ากลางวันเย็น ร้อยสิบแปดกัปไม่เคยไปทุกขติ ร้อยสิบห้ากัปที่แล้วเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิหลายชาติโยม พอในยุคของพระพุทธเจ้าของเราเกิดเป็นพระเถระรูปหนึ่ง ตอนนี้ก็เข้านิพพานไปได้ ได้ปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด อภิญญาหก สมาบัติแปด เข้านิพพานไปเรียบร้อย ตัวอย่างนี้มีเยอะคุณโยม บางทีพระนาคสมาละนี้อดีตชาติ บูชาด้วย ดอกไม้ของหอมที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ดอกไม้สามสี่ดอก ไม่ไปทุกขติ น่าจะเก้าสิบเอ็ดกับพระนาคสมาละ ตอนนี้ท่านก็เข้านิพพานไปแล้วตัวอย่างนี้เยอะมากเลยโยมนะ เหมือนที่พระเจ้าตรัสไว้ในมหาปรินิพพานสูตร การที่บูชาพระผู้มีพระภาคเจ้าโยมไม่ว่าจะเป็นจุลแห่งจันทร์ดอกไม้ระเบียบระเบียบดอกไม้ของหอมจุลแห่งจันทร์หรือไม่ก็อาจถวายการอภิวาท หรือไม่ก็ทำจิตให้เลื่อมใสพระผู้มีพระภาคเจ้า ย่อมยังประโยชน์ให้เกิดสุขสิ้นกาลนาน เพราะนั้นพวกเราได้เปรียบเลยโยมนะเราก็สักการะบูชาด้วยจิตเลื่อมใสใจศรัทธา ก็อันนี้ก็เป็นทัศนานุตริยะที่เราไปเห็นทิเบตก็ดีนะ ไหว้แบบอัสดางคประดิษฐ์อย่างนี้ เท้าสองเข่าสอง มือสองหน้าผากหนึ่งหน้าอกหนึ่ง เห็นเขากราบกันเรามาที่นี่ได้เห็น การบูชาของชาวพุทธทั่วโลกเลยโยมนะมาที่นี่ เคยคุยกับผู้หญิงที่เขากราบอัสดางคประดิษฐ์มาว่ากราบวันหนึ่งกี่กี่ครั้ง เขาบอกเขามาตั้งแต่ตีห้า วันหนึ่งผู้หญิงเนี่ยโยมพันถึงหนึ่งพันสองร้อยครั้งนะ อ่า แล้วพระทิเบตก็ประมาณวันหนึ่งสองพันครั้ง แล้วพ่อแม่ฝากกราบอีก กว่าจะหมดที่สัก น่าจะร่วมแสนเพราะ เขาเขากราบเป็นเดือนช่วงหน้าหนาวโยมพระทิเบตกราบโอ้โหน่าอนุโมทนา ลองไปกราบดูก็ได้โยมคนอ้วนมายังพาไปกราบเลยเขาก็ไม่เหนื่อยนะโยม มันมันเป็น step ของเขาอยู่แล้วนะอ่ามันจะเป็นอ่าพื้นมันก็จะสไลด์ไป เราลองกราบเป็นเป็นบุญบารมีเราก็ได้นะเราเห็นความหลากหลายของชาวพุทธเราต้องทดสอบได้หลายอย่าง ไปไปกราบการบูชาพระเจ้ามีผล ติทันเตนิปเตจา ติทันเตนิปเตจาปิสเมจิเตสมังสมัง เจโตปสาทะเหตุปิ สตตาคจติสุคติ ก็แปลความว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าจะดำรงพระชนอยู่หรือจะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแล้วก็ตาม เมื่อจิตเลื่อมใสเสมอกันผลย่อมเสมอกัน บุคคลจะไปสู่สุคติได้เพราะจิตเลื่อมใส เนี่ยเราเรามาสั่งสมบุญกุศลนะโยมนะเพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อวินาทีสุดท้าย ว่าจิตมันจะผ่องใสหรือมันจะเศร้าหมองใช่ไหมเนี่ยมันจะชิงภพชาติกันอย่างนี้นะถ้าจิตผ่องใสจิตเตอสังกิริเถสุคติปาติกังขาเมื่อจิต ไม่เศร้าหมองสุคติหวังได้ พอใกล้จะดับจิตเดียวนะ เราอย่าไปห่วงอะไรมาก นะ เราบ้านอะไรก็ไม่ใช่ของเราอะไรเนี่ยเราก็พยายามลดละไว้ฝึกจิตไว้นะเพราะว่า ตอนตอนใกล้จะดับจิตเนี่ย ถ้าคนที่ฝึกมาเหมือนสิ่งที่พระอาจารย์นั้นเปิดคอร์สต่างๆนะเพื่อฝึกจิตให้อยู่ปัจจุบัน เราก็จะ จิตมันจะผ่องใสมันจะได้เปรียบกัน เหมือนคนไม่เคยว่ายน้ำอย่างนี้นะ เมื่อน้ำท่วมแล้ว เอาตัวเองรอดยากพอเราหัดว่ายน้ำบ่อยๆก็จะชำนาญนะอย่างน้อยก็นึกถึงสังเวชนียสถานก็ได้เป็นอธิบดีลมอยู่นะ ในมหาปฏิภาณสูตรเจ้าก็ตรัสกับพระอานนท์ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วจะหาภิกษุที่น่าเจริญใจได้จากที่ไหนเนี่ย เจ้าก็ตรัสเรื่องราวของสี่สังเวช เพราะว่าปกติพระ ผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อออกพรรษาแล้วพระต่างๆจะมาเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่ ถามปัญหาบ้าง ฟังธรรมบ้าง ขอกรรมฐานบ้างจะได้มีมรรคผลเป็นเบื้องหน้าแต่เมื่อพระเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วจะหาภิกษุที่เจริญใจได้จากที่ไหน เจ้าก็ตรัสเรื่องราวของสังเวชนียสถานทั้งสี่ ที่มากล่าวว่าเป็นภิกษุน่าเจริญใจรวมทั้งสาธุชนด้วยนะ เป็นภิกษุเป็น พุทธบริษัทที่น่าเจริญใจเอ้าแล้วถ้าไม่ไม่มาอินเดียแล้วทำไงอรรถกถาบอกว่าภิกษุที่ นำน้ำไปรดต้นพระศรีมหาโพธิ์หรือกวาดวิหารลานเจดีย์ก็เป็นผู้ที่น่าเจริญใจ นะสมมติเราอยู่เมืองไทยใช่ไหมเดี๋ยวก็เคย กวาดวัดบ้างรดน้ำต้นพระศรีมหาโพธิ์ไหว้พระเจดีย์ก็เป็นเป็นผู้ที่น่าเจริญใจเหมือนกันนะ พระเจ้าก็เลยตรัสเรื่องราวในสี่สังเวชนะเกี่ยวกับ ดูก่อนอานนท์ สังเวชนียสถานทั้งสี่เป็นที่ควรเห็นของกุลบุตรผู้มีศรัทธาด้วยระลึกว่า พระตถาคตได้ประสูติแล้วณที่นี้หนึ่ง พระตถาคตได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณณที่นี้หนึ่ง พระตถาคตได้ทรงแสดงธรรมจักรกับปัปวัตนสูตรอันยอดเยี่ยมณที่นี้หนึ่ง พระตถาคตได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุหนึ่ง ดูก่อนอานนท์ชนเหล่าใดที่ท่องเที่ยวจาริกไปยังเจดียสถานเหล่านี้แล้วด้วยจิตเลื่อมใส เมื่อแตกกายเพราะกายแตกชนทั้งหลายเหล่านี้ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ก็เป็น เป็น ข้อมูลที่พระเจ้าตรัสไว้ในมหาปรินิพพานสูตร เพราะฉะนั้นเรามาที่นี่เราจะเห็น มันจะเป็นอธิบดีอารมณ์หนึ่งทำให้นึกถึงพุทธานุสติอย่างเห็นพุทธเมตตาเป็นไงโยม พุทธเมตตานี่อายุประมาณ พันสี่ร้อย กว่าปีโยม เมื่อ